สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตาเกษตรนิวนะครับ วันนี้บ่าวตาสิพามาห่อฝรั่งครับ มันเป็นเทคนิคการห่อฝรั่งให้สวยน่ากินนะครับ รายการสีบอทำให้ผลในรุ่นล่วงเวลาเกิด ฝนเกิดลมฝนลมหนาวก็แล้วแต่นะครับมันสิช่วยป้องกันการ รุดของหมากนะครับ หมากพอดีที่เฮาสิห่อเนี่ยก็สิ ประมาณนะครับ ประมาณเท่าหัวไม้มือเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ห่อได้แล้วครับ มาเบิ้งครับ ครับเดี๋ยวผู้ช่วยผมสิมาเฮ็ดให้เบิ้ง ราชการเลยเจ้า ครับแล้วเฮาก็ถุงเนาะครับมาเบิ้งลักษณะถุงก่อนครับ ถุงนี้เฮาสิเอากรรไกรมาหนีบ หนีบ มุมมันแล้วก็หนีบกลางนะครับสี่จุด เพื่อให้ระบายน้ำเวลาฝนตกนะครับเนาะเป็นถุงขนาดหกคูณสิบสี่ธรรมดาเนี่ยนะครับ ห่อละ สิบบาทครับ ซาเดี๋ยวเอา ครับเราก็ซุบเข้าไป บังครับ นะครับ เอาพอก่อนเดี๋ยวให้สิบาท ลักษณะการห่อคือเอาห่อเข้าไป ซุกเข้าไปตรงมากมันแล้วก็ให้ให้ให้มัดกิ่งมันไว้พร้อมนะครับว่าเพื่อป้องกันการ เวลาลมฝนลมหยางมานี่มันสิซอยยึดเกาะนะครับ ลักษณะนี้ครับ คือมัดเอากิ่งมันพร้อมเลยครับซุกเข้าไปทางหมากมัด มัดอันเทื่อเดียวครับ แล้วก็เอากระดาษมาหนีบครับ โอเคครับต่อเลยครับ ขั้นตอนต่อไปกับกระดาษครับ กระดาษนี่ทางสวนบอต้าใช้เป็นกระดาษ เขาเอื้นกระดาษอันห่อโรตีเนาะ กาแพ็คละสามสิบห้าบาทครับ ถ้าผู้ใดมีกระดาษอื่นก็ ครับเฮาก็มันจะเป็นลักษณะ นี่ครับสี่เหลี่ยม ด้านเท้าเนาะเฮาก็มาตัดอ่าเอากรรไกรหนีบเข้าไปจะเลือกเข้าไปลงไปจังหน่อยก็ประมาณนิ้วหนึ่งครับ เพื่อที่มันที่เบิ่งนะครับผมจะอธิบายไปพร้อม เบิ่งไกลๆเลยครับ ช้าๆครับ นี่ครับเอาลงไป ใส่ระหว่าง ตรงเขาเอื้อนยังก็ฮะ กวนมักสีดาเนาะบ้านเฮาก็ได้ มันสีซุบเข้าไปพอดีนะครับ มองที่เฮา เอากรรไกรหนีบนะครับ นะครับแล้วก็ นี่อยู่ลักษณะนี้ครับ นะครับนี่ ก็ ครับนิดนึงเอาก่อนแม็กครับมาแม็กเย็บครับบัดนี้ หนึ่งจุดสองจุดครับ ถ้าแม่นมันหันไปทางทิศตะวันออกนะครับหรือหันไปทางทิศตะวันตกมันจะถึกแดดเต็มๆก็ให้หนีบให้หนีบตรงนี้ไว้พร้อมนะครับเด้อ ในกรณีที่หันไปทางทิศตะวันออกเนาะหรือทางทิศตะวันตกก็ได้หนีบกึบนี่ครับมันอยู่ลักษณะนี้เป็นอันการเซตนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็คืออ่า อันแม็กครับ แม็กเย็บกระดาษ แล้วก็ถุงขนาดหกคูณสิบสี่แล้วก็กระดาษห่อโรตีนะครับเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆมีกระดาษ อันอื่นก็สามารถที่จะ เอามาห่อแทนได้เช่นกันครับแต่บ่าวต้าให้นำให้แนะนำให้ใช้กระดาษที่มัน สีทึบสีน้ำตาลนะครับบ่แนะนำให้ใช้กระดาษ เอ สี่ หรือสีขาวเพราะว่า ผิวมันสีเขียวครับผิวมันสีบ่ใสครับมันสีเขียวเข้มเลยครับ ครับจังใดก็ ถ้าถึกใจก็อย่าลืม กดติดตามกดชอบกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตานี่นะครับเด้อกับช่องบ่าวตาเกษตรนิวนะครับ พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะเดี๋ยวผมสินำสาระดีๆคลิปเด็ดโดนๆมา ฝากท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะครับเนาะครับสวัสดีครับ